โอเค วันนี้เจอผมอีกแล้วนะ แต่ว่ารอบนี้กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วย กดกระดิ่งข้างล่างด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วคำหยาบเยอะมาก คือแบบ อาร์ หกสาม แบบมันมันต่อจากคลิปเมื่อกี้เลย เนี่ย มันก็ยังเที่ยงคืนเหมือนเดิมอ่ะ หนึ่งกรกฎาคมโอ้โห ปวดหัวเลยกู อืม เสียง อ่า มาทดลองนิ้วพระเจ้า มาทดลองนิ้วพระเจ้าของผมกันดีกว่า ที่ผมเคยบอกไปว่าผมจะทดลองนิ้วพระเจ้า อืม อันนี้เป็น อันนี้เป็นแม็ก อันนี้เป็น อะ เป็นแม็กหรือเป็นแม็กในผู้หญิงไอดี อันนี้ก็ ไม่รู้อะ ไฟเดนั้นไม่ได้อยู่นาน ก็งงๆนิดหน่อยอะ ในนิ้วพระเจ้านี่คือใช้ได้เลย สำหรับคนที่เก่งคือแบบ ผมแพ้เลย ยอมรับ เอาจริงดิเพื่อน What the fuck เออก็ปกติไหม ผมก็ยังทำได้เลยขนาดนั้นเราจะเอาอันง่ายๆ โอเค let's unwind กูขอ it's อ๋อ hell อ๋อ shit หาย จะได้เล่นต่อ จะได้เลือกเพลงกันไหม ขอร้องล่ะ เลือกเพลงเดี๋ยวนี้ โอ้โห อีกหลาย อีกหลายชั่วโมงกว่าจะได้เลือกเพลง รู้เลยว่าใคร เนี่ย อันเนี้ยแช็กกี้ เนี่ย เอ่ม กาจีอะไรนะ โอเค ไม่ต้องเกะไม่สนแล้ว ไม่สนชื่อแล้ว สนแค่รูปร่างอย่างเดียว โอเคนะ เออ เออ มันนั่งได้ไงวะ อืม ดูจากคะแนนคือไอเนี่ยกดได้มากกว่า ซึ่งผมจะทดลองมือพระเจ้าที่กดทีเป็นวิธีแบบ ทีนึงเนี่ยคะแนนลดคะแนนขึ้นอย่างเดียวอ่ะ โอ้ ขึ้นลดแบบนี้ แบบน้อยบ้างเยอะบ้าง ส่วนเพิ่มก็น้อยบ้างเยอะมาก โอ้โห อะไรของตัวเกม เชี่ย โซโล่เพจอืม มีด้วยเหรอ โอเคอันนั้นไม่เอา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 ไม่ ก็เตะ โอ้โห ยอมรับเลยฝีมือเก่งจริงๆตอนท้ายอ่ะ เออ เพลงแช็กกี้ในร่างโหดนี่หว่า เออ แช็กกี้เฟสสามมึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ กูไม่รู้อ่ะ อ่า คือมา แล้วมันนอนสบายเลย แต่บินได้เนี่ยรู้เลยว่าใคร หลังจากเจอเพลงนี้เนี่ยรู้เลยว่าท่านั้นคือท่าอะไร อ่ะมีร้านได้ข่าวว่ามีร้านค้าใช่ไหมร้านค้าพี่ เอ้ย โมเดียว ลงเข้าละครบ้าเปล่าตูจะไม่เข้า ตูไม่ใช่ละคร โอ้โหจำเพลงนี้ได้เลยว่าเพลงไหนดูหน้าปกก่อน โอเครู้เลยไอโทร โทเฟต รีเซ็ต ฮะ ถ้าทุกคนถ้าทุกคนดูสควิดเกมแล้วดูมีมอ่ะ ทุกคนก็จะรู้ว่ามีมีมนี้อยู่คือแบบ คุณยนต์บอกว่า green light หรือว่า red light ใช่ไหม แต่ว่ามีคนนึงบอกว่า green light แบบดังๆบอกเลยว่า ตายกันเพียบแบบบอกเลย แม่งตายกันเยอะชิบหายอ่ะ เกือบโดนหลอกตายอู้ หลอกตายหลอกตายหลอกตาย เยี่ยม รับรางวัลไปเลยเด็ก อัพอัพอะไร ไอสกิปบิกกี้ คืนวันศุกร์แต่กูไม่เลือกแต่กูเลือกเพลงเร่งด่วนเอง ขอหายเสร็จก่อนมึงอย่าเพิ่งรีบนะ ถ้ามึงรีบกูด่า อย่าทิกกี้เลือกเลย เร่งด่วน เลือกเพลงแม่งเลย What the ความผิดพลาดของระบบเยี่ยม เยี่ยมยากเฉยเลย
เอาไปข้างหลัง
อัดคลิปอยู่ไม่
ไปเร็ว เอาลุกเร็ว
แป๊บนึงป้าต้องใช้มือพระเจ้าอยู่
ไปไปไปข้างหลังก่อนเดี๋ยวค่อยเรียนมือพระเจ้า
โอ้ย
ไปเร็ว ไปกลับบ้านลูก
แต่หิวตัวหิวตัวแต่ what the โอ้โอ้ โอ้นะโอ้โอ้ชิตโอ้โอ้
เดี๋ยวว่ามาสบายใจด้วย
ความผิดพลาดของระบบสมจริงมากสมจริงสุดๆ
ไม่ได้ไอ้เรื่องเดียวติดต่อ ไม่กันผ่านไปไปดีนี่
อืม
นี่เลยเดี๋ยวรู้เว้ย นี่ดี ปีแบบ เป็นถามแกว่าอีกสองปีก็บายแล้วแต่ดู
อันไหนปะ
ในตาหลวง
อ๋อ
ที่ป้าถามว่า จะออกจากงานดีไหม แกว่าให้ออกก่อนแล้วได้ไหมอยู่ๆแกพูดว่าอีกอีกปีสองปีก็บายแล้ว เอออีกปีสองปีก็หมดหนี้แล้ว
ต้องกู้มาทำเงินเลิก
ส่วนใหญ่สติ๊กกันกูด
กู้เขาเรื่อง
แต่แบดคือเยอะเหมือนกันน่ะ
มาลูก
ที่เราได้
แต่
อยากได้เพลงเล่นด่วนน่ะ
ป้าไอ้ที่เช็ดมือหน่อย
แต่ได้ยินเรื่องแต่
แอลกอฮอล์ไม่มีเหรอ
แต่กูฟังแกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
เออฟังฟังยาก
น้องอัดคลิปอยู่
ไม่เอาที่เปียกดิ
น้องน้องอัดคลิปอยู่
แต่ก็ เป็นห่วงเรื่องป้ากับแม่ แล้วก็เรื่องตัวเอง หรือว่ามีครอบครัวก็
ถ้ามึงต้องมึงต้องหาเคลียร์เคลียร์เรื่องงานแล้วมึงต้องบวช เพราะว่าถ้าไม่งั้นถ้ามึงแต่งก่อนบวชมึงจะลำบาก มันจะลำบากมันจะไม่ไม่ไม่ถึงพ่อกับแม่
ซิกซิกแบดแบดแบดหนึ่ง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 
ถ้ามึงต้องเคลียร์งานเวลาคุยเรื่องเรื่องเรื่องงาน ไปดูตารางให้ดี มึงหามาบวช
แต่กูใช้มือพระเจ้าอยู่เนี่ย
ถ้าวัน
ไม่มีใครเห็นอ๋อชิบหายเลย
แต่แกพูดเหมือนกันเลยนะ
โอ้ย
ว่าประมาณอายุสามเจ็ดสามแปดเนี่ย
เกลียดดังไอ้ที่เลย
กูจะได้แต่งงาน แต่คนนี้เขาพูด
ผมยอมรับเลยว่าเขาเก่งกว่าผมแต่ว่าผมอยากเล่นเพลงเล่นด่วน
น่าจะใกล้เคียงใกล้ใกล้เคียงกันนั่นแหละ
ใช่เดทิกกี้
กับของคนที่ทาง
yes
ที่ทางอุดร
แฮง ทุกคนรู้จักคอมแฮงไหมครับแฮง แฮง
แต่คนนี้ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
Manage Combat ทุกคนรู้จักกันดีอ่ะ
ถ้ากูดู
พอมันมาอยู่ในพอมันอยู่ใน Friday Night คือทุกคนรู้จักแฮงกันหมดเลย
ไปเจอแบบโบ๊ะป้าโบ๊ะป้าแล้วแต่งเลย
แต่เขาบอกว่า
Manage Combat
ลูกอาจจะมีสองคน
โอ้ย
ผู้ผู้หญิงคนโต
ปวดมือชิบหายเลย
ผู้ชายคนเล็กหัวปีท้ายปีพูดเหมือนกัน
ไม่เหมือนพวกเนี้ย
ปวดมือ
แล้วเมียก็จะเป็นผู้หญิงตัวเล็กผิวขาว
แล้วคนเนี้ย
นี่ก็ตัวเล็กผิวขาวเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้
พูดจริงๆนะนี่คือปวดมือมาก
แต่ทั้งคู่จะเป็นผู้หญิงผิวขาวนะส่วนใหญ่ที่ดูกันมานะ ก็เหมือนไอ้คนที่แล้วมันดำไงมันไม่ค่อยขาวไงมันก็ไม่
อ่ะ เกมหลุดเออเฮ้อเกมหลุด
อย่าไปเปิดด้วยตา
จะโชว์ฝีมือต่อโอเค
ทำไปเรื่อย
ทำวันทำวันต่อวันให้ดี
นั้น มีของดีดี
ๆแต่เรื่องแรกก็ไว้ใจแล้วก็ถือว่าไม่มีอะไรมากรักษาหายถึงเป็นมะเร็งก็รักษาหาย
ของดีเด่น ของดีเด่น ระดับชาติ Friday Night Funkin'
ก็จะเร็ว
เพลงเล่นด่วน ไม่รู้ดิโอ โนโซเวียต ไม่เอาคอมมิวนิสต์ด้วย โอเคนะจบคลิปเลย